คืนเงินเดือนของผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการอีกประมาณสี่ปีด้วยกันเป็นสิบเอ็ดล้านประมาณสี่แสนกว่ารวมดอกเบี้ยนะครับต้องคืนหมดนะฮะต้องคืนหมด
<laughs> มีความสุข <laughs> พิธาต้องชดใช้ นะครับ หัวเราะพร้อมกันทั่วประเทศครับ <laughs> ข่าวดีครับมีความสุขอีกแล้ววันนี้นะ กินแห้วกินแห้วไม่พอครับต้องกินละกำด้วย <laughs> กินละกำไม่พอต้องกินลูกท้อด้วย <laughs> มีผลไม้อะไรอีกต้องกินสละอีก <laughs> แห้วตอนนี้แห้วขาดตลาดแห้วหมดสวนแล้วครับตอนนี้ มีเท่าไหร่พิธาเหมาหมด <laughs> นะกินแห้วรอบสองอิ่มอิ่มจุกจุกนะครับน่าจะไปเปิดสวนแห้วนะ นะ น่าจะไปเอาดีทางปลูกแห้วขายนะไอพิธาเนี่ยนะครับ ชอบกินแห้วเหลือเกิน <laughs> วันนี้ก็แห้วอีกตามเคย นะ แห้วตามเคยด้อมส้มก็กรี๊ดกันใหญ่อ้า <laughs> มีความสุขจังเอ้ยมีความสุขจังเว้ยนะครับกินแห้วนะอิ่มอิ่มจุกจุกไป สารเอาแห้วมาให้กิน ทำ <laughs> นะครับก็นั่นแหละก็ต้องเตรียมชดใช้เงินค่าเลือกตั้งซ่อม สิบเอ็ดล้าน ไม่ใช่ค่าเลือกตั้งซ่อมสิเตรียมคืนเงินเดือนสสที่ผ่านมา แล้วก็เงินเดือนผู้ช่วยเงินเดือนผู้ อะไรอะผู้ติดตามอะไรสี่คนนั้นน่ะรวมกันสิบเอ็ดล้านพี่เต้แกบอก นะครับแล้วก็ ไม่สามารถใช้คำว่าสสหรืออดีตสสได้เพราะว่ามีผลย้อนหลังไม่ได้เป็นสส ก็เหมือนที่ธนาธรโดน นะครับไม่สามารถเรียกว่าอดีตสสได้ นะ แต่จะเรียกว่าอดีตนายกทิพย์ได้ <laughs> เป็นได้แค่นายกทิพย์ นะครับ ด้อมส้มก็บอกว่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรออีกสี่ปียุบอีกก็จะเลือกอีกว่าอย่างนั้นโอ้เอาตามสบายเลยครับ อีกสี่ปีก็เตรียมปลูกแห้วไว้รอครับ <laughs> <laughs> มีความสุขนะกินข้าวกินข้าวอร่อยวันนี้กินข้าวอร่อยนะสงสัยต้องไปฉลอง วันนี้แอดมินต้องไปฉลองแล้วแหละหาอะไรอร่อยอร่อยกินนั่นแหละเอ้ามีความสุขจังเลย อยากกินหมูกระทะจังเลยเอ <laughs> นะครับ แหม นะ ไปสังสรรค์ฉลองกันดีกว่า นะครับมาไปกินหมูกระทะกินอะไรอร่อยอร่อยดีกว่าเนาะ เออนี่แหละครับชีวิตชีวิต อ่าฝ่ายคน รักสถาบันก็จะมีความสุขอย่างนี้แหละส่วนชีวิตฝ่ายคนที่ชังเจ้าชังสถาบันก็จะมีแต่ความทุกข์ ร้องไห้อ๋อพิธาไม่ได้เป็นนายกกินแห้วหมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์แล้วกินแห้ววะ <laughs> นะ โอ้ยมีความสุขจริงเลยมีความสุขจริงๆนะ เออมีความสุขกันไหมครับพี่น้องครับ นะ เลือกตั้งมายังไม่ทันไรเลยแหม แหมอุตส่าห์ดีใจได้แป๊บเดียวนะอุตส่าห์ฉลองดีใจเย่ได้สิบสี่ล้านเสียงชนะเพื่อไทยเป็นไงสุดท้ายไม่ต้องไปโทษใครหรอกครับโทษตัวเองนั่นแหละ ไม่มีใครเขากลั่นแกล้งไม่มีใครเขาอะไรหรอก นะหัดโทษตัวเองซะบ้าง นะครับ ด้อมส้มทั้งหลาย นะขอน้อมถวายไปกุศลธรรมากุศลธรรมา สวดได้เลยกุศลธรรมากุศลธรรมาบนโบสถ์บนรอบเมน นะฌาปนกิจได้เลย <laughs> มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับอย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ